ไหนๆก็มีคลองไส้ไก่แล้วมีน้ำแล้ว ปลาก็เอามาปล่อยแล้ว ยังมีพื้นที่ว่างอยู่อีก คนก็ว่าง หาเรื่องเหนื่อยอีกแล้ว วันนี้ผมสั่งกบมา สามพัน ตัวครับ เป็นลูกกบครับ ไซส์บาทกว่าๆครับ หวังเผื่อว่าอีกปีหนึ่งผมจะมีแม่พันธุ์กบ พ่อพันธุ์กบไว้ในบ่อของตัวเอง ก่อนจะลงกบเราต้องล้อมพื้นที่ให้มิดชิดก่อนนะครับ เพราะว่า กบมันมุดเก่งมาก มันกระโดดเก่งมากนะครับ ส่วนปลาดุกยังอยู่ในบ่อนี้นะครับ เต็มแล้วฮะ เนี่ยครับปลาดุกอยู่บ่อนี้ อันนี้ของไส้ไก่นะครับอ้ากบเดินทางมาถึงแล้วครับ อันนี้ใส่ใส่เข่งมาอย่างเงี้ย กี่ตัวครับเข่งหนึ่งอะ
สามร้อยครับ
สามร้อยตัว เนี่ยครับการการการขนส่งกบทำแบบนี้นะครับ อย่างนี้ได้กี่ตัวพี่ อย่างเงี้ยเลี้ยงได้กี่ตัว เลี้ยงเลี้ยงอย่างเงี้ย
ได้เยอะครับ
ได้เยอะเลยเหรอ
เพราะว่าพื้นที่ผมดูแล้วน่าจะ ประมาณสิบสิบ
นะ
กว่า
ใช่สิบกว่า มันมีแบบนี้อยู่สองแปลงใช่ไหม เลี้ยงได้สบายสบาย
สบายสบายเลยลงเป็น ลงเป็นหมื่นยังได้เลย
เฉพาะบ่อนี้นะ
ใช่ครับ
อืม เนี่ยครับ
ไซส์ไซส์สวยครับ
ไซส์สวยมากครับ
แข็งแรงรับประกัน
มาแล้วมาแล้ว กบสวยดีพี่สวยมากเลย ถ้าไซส์ระบาดมันจะเล็กมากเลยเหรอ
ประมาณหางหลุดนะครับเดือนหนึ่ง
อ๋อเดือนหนึ่ง
ครับหางหลุดแต่เราอยากให้ไซส์บัตรห้าสิบดีกว่าเพราะว่าเอามามัน มันปลอดภัยแล้วแข็งแรง
ครับ ครับ
หมดแล้วใช่ไหมพี่
มีป่าให้หลบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่กระเบื้องฮะ
ใช่ครับใช่ เพราะว่าถ้าในป่ามันก็จะโอเค มีหลบไม่ได้ได้
ปรากฏว่าในป่ามีงูสองตัว
เดี๋ยวเขาอดตาย
อิ่มเลย มันท้องแตกตายแน่มึง กบ ขนาดนี้กำลังกำลังกินอาหารดีเลยนะครับ จะโตไวมากนะครับ ยิ่งยิ่งเราเลี้ยงในบ่อดินแบบนี้ด้วยแล้วนะครับ มันจะโตไวมากกว่าบ่อปูนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวกลางคืนผมจะใช้ไฟล่อแมลงมาล่อให้มันลงในบริเวณที่เราเลี้ยงกบนะครับ ไฟล่อแมลงจะช่วยให้ดึงแมลงธรรมชาติ กบก็จะได้กินแมลงไปด้วยนะครับ ลดต้นทุนในการผลิตอาหารอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนกบที่เอามานะครับ ก็จะเป็นจากฟาร์มของพี่เล็กนะครับ แนะนำนะครับ ขอแนะนำว่าเป็นฟาร์มของพี่เล็กเล็กชื่อว่าเล็กฟาร์มนครสวรรค์นะครับ เล็กฟาร์มนครสวรรค์เนี่ย พิมพ์ใน Facebook ได้เลย ชื่อว่าเล็กฟาร์มนครสวรรค์นะครับ จะเจอเอ่อโปรไฟล์แกอยู่ แก เลี้ยงส่งทั่วประเทศนะครับสสอบถามกันได้นะครับ จะเอาไซส์ไหนราคาเท่าไหร่ได้หมดเลยนะครับ สนุกสนานการเกษตรกับพี่เตวันนี้ขอจบคลิปด้วยภาพมุมสูงนะครับ ขอเก็บภาพมุมสูงไว้ เพื่ออัปเดตความแตกต่าง before after นะครับนะฮะบริเวณ บ่อเลี้ยงกบนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ